สวัสดีครับ วันนี้โอจะพามากิน ยาฆ่าพยาธิตัวกลมนะครับ เด็กเนี่ยมักจะมีโอกาสที่จะติดพยาธิตัวกลมเนี่ยมากกว่าพยาธิตัวแบนนะครับ พยาธิตัวกลมนี้ก็เกิดจากการ
ไอ้พยาธิตัวแบน
ที่ พยาธิตัวแบนจะอยู่อีกกล่องหนึ่งครับ เออจะอยู่อีกกล่องหนึ่งก็พยาธิตัวกลมก็มักจะพบอยู่ในเด็กนะครับก็คืออย่างเช่นพยาธิมันชัยที่เท้าอย่างเงี้ยชัยที่รูตูดอย่างเงี้ยนะครับ พยาธิตัวกลมก็จะตัวกลมๆนั่นเองสำหรับเด็กนะครับก็จะให้เคี้ยวหนึ่งเม็ดนะครับแค่นั้นเอง เม็ดก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ อืมนี่นะคะเม็ดจะเป็นสีเหลืองๆโอเคกินเข้าไปเลย เคี้ยวด้วยนะครับ เคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็ค่อยกินน้ำตาม นี่นะครับ